20 ล้าน 20 ล้าน ได้เงิน 20 ล้านบาทเป็นหลายล้านเบิ่น
ได้มาจากใดล่ะ
อยู่ ธ.ก.ส. นั่นเด้
ใช่ค่ะ เริ่มฝากเงินวันนี้กับสลากออมทรัพย์ทวีสิน ที่ ธ.ก.ส. ทุกสาขาในจังหวัดอุดรธานี ทุกๆ 1 หน่วยที่ฝาก ธนาคารจะร่วมสมทบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวหน่วยละ 1 บาท
แม่นแล้ว แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่พร้อมเด้
ใช่ค่ะ ทุกวันที่ 16 ของทุกเดือน รางวัลที่ 1 20 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่าทั้งหมด 58 ล้านบาท นอกจากเป็นการส่งเสริม ธ.ก.ส. แล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนประสบภัยแผ่นดินไหว พร้อมร่วมบูรณะวัด โรงพยาบาล และโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
คือดีแท้ ธ.ก.ส. ป่ะๆ ฟ้าวไปฝากกับ ธ.ก.ส. ก่อนเด้อ
กับสลากออมทรัพย์ทวีสิน พ.ศ. 2557 ได้ทั้งดอก ได้ทั้งผล ได้บุญกุศล ได้เงิน 20 ล้านพร้อม